ก็คือเราทำ Visual Effect ให้กับ supersentai และ kamenrider เนาะแล้วชอบซีรีส์อะไรที่สุดเอาแบบ The best เลยสำหรับเรา
ก็ต้อง King Ohger อย่างเช่นตัวเจเรมี่ค่ะ
มาทำงานกับ Glitter Magic ได้ยังไงฮะเขาคัดเลือกกัน ยังไงพอเล่าได้ไหมฮะพี่ถามความรู้สึกตอนนั้นหน่อยได้ไหมว่ารู้สึกยังไงอยู่
คือรู้สึกว่าคือถ้ามาดูในตอนนี้ค่ะรู้สึกว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างทำง่ายก็ประมาณแบบ10 ปีที่แล้วอย่างนี้มันแบบในสายตาของเด็กคนหนึ่งรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากแล้วมันก็ดูแบบว่าแบบเหมือนว่าเขามีเวทมนต์จริงๆ
แล้วก่อนที่เราจะมาทำงานกับหลังที่เรามาทำงานจริงๆอ่ะเรามองวงการนี้แตกต่างกันไหม
ถ้าสมมติว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้บ้างมันก็น่าจะดีเหมือนกันซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดเลยว่าเราจะสามารถทำได้ เราก็แค่รู้สึกว่าแบบถ้าทำให้ได้สักครึ่งหนึ่งของเขาก็อาจจะดี
สวัสดีครับ เทปที่ 4 แล้วนะฮะ ก็วันนี้ฮะเรามีแขกรับเชิญมาคนหนึ่งฮะเป็นอีกบุคลากร คนสำคัญในวงการนี้เลยก็ว่าได้ งั้นเดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวดีกว่าครับแนะนำตัวเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะตาล Sathanee Dechapraphun นะคะตอนนี้เป็นVisual Effect Composite อยู่ที่ Glitter Magic ค่ะ
ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าเนาะ ก็คือเราทำ Visual Effect ให้กับ supersentai และ kamenrider เนาะ
ค่ะก็ทำให้กับแบบว่าฝั่งลูกค้าที่เขาเข้ามาจ้างเราค่ะ
โอเค อ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลย
ได้ค่ะ
ตอนเด็กมีความฝันอยากเป็นอะไรฮะ
คือตอนเด็กๆอะค่ะคือด้วยความที่ว่าทั้งที่บ้านหรือว่าที่อนุบาลอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีเป็นเหมือนแบบว่าพวกรูปปั้นหรือว่ามีพวกการ์ตูนอะไรพวกนี้ให้ดูแล้วเหมือนตอนนั้นมันก็มีทั้งพวกไรเดอร์พวกเซนไตแล้วก็ ultraman ให้ดูด้วยคือเพื่อนคนอื่นก็อาจจะไปเล่นอย่างอื่นกันแต่ว่าตอนนั้นตาลก็แบบว่าก็ไปถ่ายรูปดูสนใจกับพวกโทคุซัตสึตั้งแต่ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าสักวันหนึ่งแบบว่าได้มาทำงานในสายงานนี้ก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะ
เริ่มมาชอบโทคุซัตสึได้ไง
คือถ้าเอาจากที่ว่า ตอนแรกสุดเลยค่ะเหมือนว่าที่บ้านเขาจะมีเป็นแผ่นอยู่แล้ว แต่ว่าตอนที่ได้มาดูจริงๆคือตอนนั้นมันเป็นน่าจะเป็นน้ำท่วมปี54อะค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วตอนนั้นนะคะตาต้องไปที่ต่างจังหวัดแล้วที่นั่นเขาก็แบบไม่มี Wi-Fi ไม่มีอะไรเลยแล้วก็มีแต่ทีวีค่ะเสร็จแล้วทีนี้ตอนนั้น ช่องที่เปิดดูเขาเปิด Kamen Rider Decade พอดี แล้วตอนนั้นก็ได้ดูแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็สนุกแบบรู้สึกว่าสนุกดีแล้วก็เด็กๆก็เคยดูมา
อืม
ก็เลยแบบว่าก็ติดตั้งแต่ตอนนั้นค่ะแล้วก็มาแบบอาจจะมีช่วงที่เรียนหนังสือหรืออะไรพวกนี้แล้วก็อาจจะเลิกตามไปแล้วก็กลับมาตามมาอีกทีช่วง รู้สึกว่าจะเป็นช่วง Kamen Rider Revice ที่เพิ่งจะฉายอะค่ะแล้วก็ตามมาจนถึงตอนนี้เลยค่ะ
อ๋อ อืม ตอนนั้นก็ช่วงน้ำท่วมเนาะ
ค่ะ
โอเค แล้วชอบซีรีส์อะไรที่สุดเอาแบบ the best เลยสำหรับเรา
The best เลยเอาจริงๆถ้าเป็นตอนนี้ก็คือก็ต้อง
อืม
King Ohger เพราะว่าตอนนั้นที่
อืม
King Ohger ตอนที่หนึ่งฉายค่ะเป็นช่วงเดียวกันกับที่ตาลทำ
อ่ะ
thesis พอดี
อ๋อ
แล้วตอนนั้นก็ได้ดูแล้วก็รู้สึกแบบ inspire มากก็แบบอุ้ยแบบทั้ง CG ทั้งอะไรเขาสวยแล้วก็เปิดเรื่องมาได้ดูแบบน่าสนใจมากแล้วแบบว่าพอดูมาเรื่อยๆก็ยังรู้สึกว่ามันยังน่าสนใจขึ้นไปอีกเรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าเออนี่อาจจะเป็นแบบก้าวใหม่หรือเปล่าของแบบว่าพวกวงการโทคุซัตสึของพวกเซนไตไรเดอร์หรืออะไรพวกนี้ค่ะ
อืม อืมแล้วเราเรียนเกี่ยวกับอะไรนะ
เรียนฟิล์มค่ะ
อ๋อ
เรียนฟิล์มที่มอกรุงเทพค่ะ
อืม ทำไมถึงสนใจ บอกกรุงเทพฮะมันมีหลักสูตรตรงไหนที่มันทัดใจเราหรือยังไง ว่า
ถ้าให้พูดถึงอะค่ะคือด้วยความที่ว่าตาลนะคะรู้สึกว่า สนใจทางด้านตัดต่อมาตั้งแต่ตอนที่อยู่แบบว่าเรียนอยู่ที่โรงเรียนแล้วอะค่ะ แบบตอนที่อยู่โรงเรียนอย่างนี้เขาก็จะแบบว่าเออให้มีแบบตัดต่อบ้างหรืออะไรอย่างนี้บ้างแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราสนใจตั้งแต่ตอนนั้นแต่เลยทีนี้พอต้องเข้ามหาลัยจริงๆค่ะรู้สึกว่ามอกรุงเทพเขาค่อนข้างที่จะชูในเรื่องของด้านฟิล์มหรืออะไรพวกนี้เสร็จแล้วทีนี้เขาก็มี แยกออกมาด้วยว่าเอออันนี้คือฟิล์มแล้วก็ดิจิตอลมีเดียแยกออกมาจากนิเทศเลยนะอะไรอย่างนี้ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออที่นี่ดูน่าสนใจดีค่ะ
อ๋องั้นโอเคงั้นกลับมาที่เรื่องโทคุนิดนึง
ค่ะ
ก็คือเราเพิ่งกลับมาดูเนาะ
ค่ะ
จากที่ดูมาทำอะไรดีวะชอบ character แบบไหน
character ที่ชอบ
อืม
จริงๆค่อนข้างที่จะชอบตัวละครที่มีความแบบมีปูมหลังของบทค่อนข้างที่จะซับซ้อนคืออย่างล่าสุดเนี่ยค่ะก็อาจจะต้องยกตัวอย่างคิงโอเจอร์อีกรอบค่ะแบบอย่างเช่นตัวเจเรมี่ค่ะตอนที่เขาแบบว่าโผล่มาทีหนึ่งตั้งแต่ครั้งแรกหรือว่าตั้งแต่เสียงแรกของเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าเออดูมีความน่าสนใจดีแล้วพอได้รู้ปูมหลังของเขาไปเรื่อยๆหรือว่าจะตอนเฉลยอะไรหลายๆอย่างก็ทำให้รู้สึกว่าเออตัวละครตัวนี้รู้สึกว่ามีความน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
อืม อ๋อ อ่างั้นพี่ขอถามเจาะลึกเข้าไปนิดนึงได้ไหม อะไรทำให้เราสนใจด้าน Visual Effect
ถ้าสิ่งแรกเลยก็คือ ตอนนั้น ได้ดู kamenrider วิสาค่ะดูไปครั้งแรกเลยแล้วก็รู้สึกสนใจกับท่าพวกแบบว่า connect หรืออะไรพวกนี้มากคือรู้สึกว่าคือถ้ามาดูในตอนนี้ค่ะรู้สึกว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างทำง่ายแต่ว่าด้วยความที่ตอนนั้นนะคะเมื่อประมาณแบบ10 ปีที่แล้วอย่างนี้มันแบบในสายตาของเด็กคนหนึ่งรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจมากแล้วมันก็ดูแบบว่าแบบเหมือนว่าเขามีเวทมนต์จริงๆรู้สึกว่าเออไอสิ่งเนี้ยพอแบบว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้บ้างมันก็น่าจะดีเหมือนกันตอนนั้นก็เลยทำให้เริ่มศึกษามาเรื่อยๆค่ะว่าเออเราสามารถที่จะทำเอฟเฟกต์แบบนี้ได้ไหมหรือว่า
อืม อ๋อ
มีไอสิ่งเนี้ยมันเรียกว่าอะไรเพราะว่าตอนแรกค่ะคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันนั้นมันคือเอฟเฟกต์หรืออะไรตอนนั้นรู้ว่าเออมันน่าจะเป็นหนึ่งในการตัดต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือเราชอบงานดีไซน์ของวิสาเนาะ
ค่ะ
อืมมันก็เลย inspire เรา
ค่ะ
อืมโอเคงั้นต่อเลยแล้วกัน
ค่ะ
มาทำงานกับ Glitter Magic ได้ยังไงฮะ
ตอนนั้นเป็นช่วงที่กำลังหางานอยู่พอดีค่ะเพราะว่าเพิ่งจะจบจาก thesis มาเสร็จแล้วทีนี้ก็กำลังเก็บรวบรวม
อ่า
port อะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ ตอนนั้นคุยกับเพื่อนนะคะแล้วเพื่อนเขาก็ส่งมาให้ดูว่าเออเนี่ยมีแบบว่ามีที่หนึ่งที่เขาทำของ King Ohger ด้วยนะเป็น Visual Effect King Ohger ที่ไทยแบบอันนี้น่าสนใจดีตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราเหมือนเคยเห็นข่าวนี้มาผ่านๆก็เลยแบบว่าส่ง
อ่า
port ไปค่ะยื่น port ไปแล้วก็ได้ค่ะ
เขาคัดเลือกกัน ยังไงพอเล่าได้ไหมฮะ
อืม อันนี้ถ้าเอาจากของฝั่งตาลนะคะคือจากฝั่งตาลนี่คือด้วยความที่ว่า วิธีการทำงานนะคะมันก็แบบว่า ถ้าสมมติว่าดูตามในคุณสมบัติที่บอกอยู่ในเพจอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คืออาจจะต้องแบบว่าเออมีความรับผิดชอบในการทำงานหรืออะไรพวกนี้ก็คือจริงๆก็คือค่อนข้างทั่วไปแต่ว่า ทางในเพจเงี้ยค่ะก็เขาก็เขียนว่า ไม่ว่าจะทำ After Effects เป็นหรือไม่เป็นก็สามารถทำได้ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งด้วยความที่ว่าตาลก็มีพื้นฐานมาบ้างอยู่แล้วจากการที่ว่ามีการเรียนที่มหาลัยหรือว่าอาจจะมีการศึกษามาด้วยตัวเองเนี่ยค่ะก็อันนี้ก็ทำให้ตาลค่อนข้างที่จะมี port แล้วก็ค่อนข้างมีพื้นฐานนะคะ
อ่า แล้ว พอได้รู้ว่ามาจะได้มาทำ CG ให้ King Ohger เรื่องที่เรียกได้ว่าเป็น inspire ให้เราตอนทำ thesis เลยอ่ะ พี่ถามความรู้สึกตอนนั้นหน่อยได้ไหมว่ารู้สึกยังไงอยู่
คือด้วยความที่ว่าตอนทำ thesis อะค่ะคือตอนนั้นก็พูดกับเพื่อนเล่นๆว่าเออเนี่ยตอนทำ thesis ก็อยากได้เอฟเฟกต์แบบนี้เหมือนกันนะซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดเลยว่าเราจะสามารถทำได้ เราก็แค่รู้สึกว่าเออแบบถ้าทำให้ได้สักครึ่งหนึ่งของเขาก็อาจจะดี
อืม
แล้วของตาลนะคะด้วยความที่ว่าชอบถ้าสมมติว่าสงสัยเรื่องเอฟเฟกต์อะไรก็จะลองหาแล้วก็ลองทำมันก็จะมีพวกแบบว่าเอฟเฟกต์อย่างเช่นที่เขาแบบว่า slash แล้วก็เหมือนผ่าอากาศอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นตาลก็แบบว่าไม่รู้ต้องทำยังไงก็เลยแบบว่าเออลองลองลองพอลองไปเรื่อยๆก็อ่ะลองเก็บมาเป็น
อ๋อ
port ตัวเองหรืออะไรอย่างนี้ แล้วพอได้เข้ามาทำงานจริงๆมันก็ทำให้เราแบบว่าอ๋อรู้สึกว่าเออสิ่งที่เราเคยเห็นแบบเราเป็นคนดู กับตอนที่เราแบบว่าได้เข้ามาทำงานจริงนี่ความรู้สึกมันแบบ มันยิ่งกว่าที่เราคาดไว้มากๆเลยอะค่ะ
อะไรทำง่ายสุดและอะไรทำยากสุด
ด้วยความที่ว่า ถ้าสมมติว่าอันนี้ของตาลนะคะถ้าเทียบจาก
อืม
ตอนที่ตาลทำ thesis อะค่ะรู้สึกว่าตอนทำ thesis มันก็ค่อนข้างยากกว่าคือตอนแรกตาลก็คิดว่าเออทำ thesis มันก็แบบอาจจะยากในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอได้มาทำงานที่นี่ก็รู้สึกว่าเออจริงๆแล้ว thesis มันยากมากๆเพราะว่าเหมือนแบบว่าบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้อะไรเราก็ไม่รู้จะต้องไปถามใครเราก็อาจจะต้องแบบว่าเออไปหาเอาเองหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าพอมาได้ทำงานจริงเนี่ยค่ะมันก็มีหลายๆอย่างที่ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบเป็นขั้นเป็นตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอ้จริงๆแล้วพอเราได้ลองทำจากสิ่งที่ตอนแรกเราคิดว่ามันยากค่ะพอเราทำไปแล้วเราเริ่มชินไปเรื่อยๆมันก็ทำให้มันง่ายขึ้นได้
อ๋อ อ่า
ทั้งหมดเลยอะค่ะ
จากมุมมองของคนนอกอ่ะ
ค่ะ
เขามันจะมองว่างานด้านเนี้ยมันเป็นงานที่ค่อนข้างแบบว่า หนักและมีแรงกดดันสูง สำหรับเราประมาณไหน
คือเอาจริงๆคือตาลรู้สึกว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นด้วยความที่ว่าหนึ่งคือตาลก็ชอบด้วยแล้วก็ไม่ว่าจะอะไรก็ตามตาลก็รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วมันก็คือการพัฒนาตัวเองแล้วมันก็คือการที่ว่าทำให้ผลงานมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออมันไม่ได้คือมันไม่ได้หนักหนาถึงขนาดว่าแบบโอ้โหแบบอยู่ไม่ได้เลยหรืออะไรอย่างขนาดนั้นยังเป็นแบบว่าก็เหมือนโลนทั่วไปที่ว่าเราก็ทำงานไปวันจันทร์แล้วก็ไม่ได้เกลียดวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม อ๋อ
ค่ะ
แล้วปกติเวลาหยุดนี่คือมีวิธี relax ตัวเองยังไงไหมฮะ
เวลาอยู่ที่ทำงานหรือว่าตอนที่อยากจะ relax ก็มีเปิดเพลงที่ชอบฟังแล้วก็ ด้วยความที่ว่าก็มีนักแสดงที่ชอบก็อาจจะดูนักแสดงที่ชอบไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเคครับ
ค่ะก็ที่ทำงานก็มีแปะแปะรูปไว้ดูด้วย
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมปกติคนที่ตามพกส่วนใหญ่เขาก็จะมีพวกแบบโมเดลมีอะไรพวกนี้แปะอยู่ตรงโต๊ะกันเนาะ
อ่าค่ะใช่ค่ะ
เนาะ ของเรานี่คือเป็นรูปนักแสดงเลย
ค่ะก็แปะไว้ตั้งแต่ที่โต๊ะแล้วก็ไปยันฝาผนัง
อ๋อ โอเค แล้วก่อนที่เราจะมาทำงานกับหลังที่เรามาทำงานจริงๆอ่ะเรามองวงการนี้แตกต่างกันไหม
ก็เอาจริงๆเพราะว่าตอนแรกเรามองวงการนี้ทั้งหมดในฐานะคนดูมาโดยตลอดเราก็เห็นแค่ในมุมมองของคนดูว่าเออเออเนี่ยแบบตรงนู้นตรงนี้แบบถ้ามุมมองในคนดูก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งแต่ว่าพอได้มาทำงานจริงอะค่ะก็ ด้วยความที่ว่าเราชอบด้านนี้อยู่แล้วแล้วเราก็เคยสงสัยมาตลอดอยู่แล้วแล้วพอเราไม่ได้ทำงานจริงปุ๊บมันก็ทำให้หลายๆอย่างที่เราสงสัยในตอนที่เป็นคนดูค่ะรู้สึกว่า อ๋อมันตอบคำถามตรงนั้นแล้วมันก็ทำให้เรา get มากขึ้นว่าเออไอสิ่งที่เราแบบว่าสงสัยมาตลอดมันเป็นยังไงแล้วก็ส่วนมากก็ทำให้เรารู้ว่าเออจริงๆแล้ว มันมี process การทำงานแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันดีมันดีมาก
อ๋อ คิดว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกอ่ะมันมีความสำคัญต่องานโทคุมากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้ก็คิดว่าค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะคะเพราะว่าด้วยความที่ว่าโทคุซัตสึก็เป็นหนังแปลงร่างอะค่ะแล้วก็ เอาจริงๆคือแทบจะ ว่า100%เลยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแบบถ้าตอนแปลงร่างอย่างนี้ก็ต้องมีการใช้พวก Visual Effect เข้ามาช่วย แล้วก็การที่จะทำให้งานมันแบบว่าออกมาเสร็จสมบูรณ์แล้วก็อาจจะแบบให้มันรู้สึกว่ามันครบเต็มที่ก็อาจจะต้องมีการใช้ Visual Effect เข้าไปช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆแล้ว Visual Effect มันค่อนข้างที่จะ สร้างอะไรที่มันดูเป็นไปไม่ได้ให้มันเกิดขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ
อ่าโอเคคิดว่าหนังโทคุในอีก10 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไง
โอ้อีก10 ปีข้างหน้า คือด้วยความที่ว่า ไอของโทคุถ้าสมมติว่าตาลเทียบของเซนไตอะค่ะเพราะว่าเมื่อ10
อืม
ปีที่แล้วก็คือของเคียวริวเจอร์คือตาลชอบดูเคียวริวเจอร์มาก
อ่า
แล้วพอมาตอนนี้อีก10 ปีต่อมามันเป็นคิงโอเจอร์คือความรู้สึกตอนนั้นกับตอนนี้นี่คือรู้สึกว่าโอ้มันพัฒนาแบบแทบจะเรียกได้ว่าก้าวกระโดดเลยก็ได้รู้สึกว่าเออมันมีอะไรหลายๆอย่างทั้งในมุมมองของคนดูคนดูเองก็รู้สึกได้ แล้วก็พอมาเป็นฝั่งคนที่ทำงานคือเราอาจจะไม่รู้ process การทำงานในตอนนั้นแต่ว่าพอเรามารู้ในตอนนี้ปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเออมันมีหลายๆอย่างที่แบบในอนาคตมันก็อาจจะดีขึ้นมากกว่านี้ได้อีก
อ่าโอเค เห็นบอกว่าชอบเคียวริวเจอร์มากทำไมถึงชอบเคียวริวเจอร์ถามเลย
ถ้าพูดตามตรงก็คือด้วยความที่ว่า ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่อยากหาอะไรดูพอดีแล้วมันก็มาช่วงเดียวกันกับวิสาทแล้วนี่ก็ชอบวิสาทอยู่แล้ว
อ๋อ อืม
แล้วก็พอดูเคโรเจอร์ไปด้วยด้วยความที่ว่าก็ถ้าพูดตามตรงก็คือชอบนักแสดงก่อน ก็คือชอบสีเขียวชอบโซจิอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็พอดูไปเรื่อยๆมันก็มีหลายๆอย่างที่รู้สึกว่ามันดูได้สบายๆแล้วก็
อ๋อ
มีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ enjoy ตอนที่ดูแบบไม่ว่าจะกลับมาดูกี่ครั้งดูเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือว่าจะดูเป็นแบบภาคไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็สามารถดูแบบเป็นสิบเป็นร้อยรอบก็ยังได้
อืมนี่เราทำงานมานานเท่าไหร่แล้วนะ
ตอนนี้ทำประมาณ6 เดือนค่ะ
6 เดือนอืมมองภาพตัวเองในอนาคตอีก10 ปีไว้ว่ายังไง
สมมติว่าอีก10 ปีข้างหน้าคือจริงๆแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าตั้งแต่ตอนที่เรียนจบมาจนถึงตอนนี้ค่ะตัวเองในตอนนี้กับตัวเองตอน thesis ถ้าเป็นแค่เรื่องของ Visual Effect รู้สึกว่า ดีขึ้นมากๆแล้ว
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าอีก10 ปีข้างหน้า แบบอย่างมากที่สุดก็คือมันจะต้องแบบว่า ขึ้นไปมากกว่าที่เราอาจจะคิดได้ก็ได้แบบว่า
อ๋ อ
ความหรือว่าอย่างน้อยที่สุด อย่างน้อยๆมันก็น่าจะต้องดีกว่าในแบบว่าเราต้อง สามารถคิดงานได้เร็วขึ้นหรือว่าเราสามารถรู้เรื่องราวอะไรต่างๆนานาทำให้เราแบบว่าไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องแบบนั่งอันนี้ทำยังไงหรือว่าแบบ คือเราก็น่าจะ เก่งขึ้น
อ๋อ
มากๆแบบจากตอนนี้ไปถึง10 ปีเพราะว่าขนาดตอนนี้6 เดือนก็รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นมากกว่าตอนนั้นแล้วอะค่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวอีก10 ปีข้างหน้า กลับมารายการนี้อีกสักรอบนะ <laughs> เพื่อแบบเรามาอัปเดตกันไงว่าเฮ้ย10 ปีผ่านไปคือน้องอ่ะเพิ่ง6 เดือนน้องอาจจะยังแบบ ยังไม่มีแบบ story อะไรให้เล่าเยอะเท่าไหร่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวอีก10 ปีเจอกัน
<laughs> ได้ค่ะได้
ถ้าพี่ยังมีชีวิตอยู่นะ
ได้ค่ะได้
สุดท้ายฮะอยากให้ฝากอะไรหน่อย
ก็ ถ้าสมมติว่าคนที่อยากจะมาทำงานพวกด้าน Visual Effect อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาจริงๆคือตอนก็เป็นคนที่เริ่มจากการดู YouTube หรือว่าทำจากสิ่งที่ชอบมาก่อนเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราสงสัยอะไรเราอยากลองทำอะไรคือในพวกแบบว่า YouTube Google อะไรพวกนี้มันมีให้ search มีให้ดูอยู่ตลอดนะคะเราสามารถไปหา inspire จากตรงนั้นมาได้เหมือนกัน แล้วก็ให้ลองทำจากสิ่งที่ชอบดูก่อนค่ะ ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเครื่องมันติดแล้ว มันก็จะทำให้งานที่เราทำออกมามันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ เดี๋ยว King Ohger ก็น่าจะฉายช่วง
มีนาครับ
เดือน มีนา
ครับ
ก็ฝากดู King Ohger ด้วยค่ะ
ครับผมช่อง YouTube การ์ตูนคลับนะครับ ครับก็นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะฮะเป็นตัวอย่างของคนที่ชื่นชอบในโทคุซัตสึแล้วก็ สามารถแบบ ต่อยอดตัวเองจนมาทำงานด้านนี้ได้ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบมันแล้วก็อยากทำงานด้านนี้จริงๆก็พยายามเข้าฮะสู้ๆฮะ ก็แค่นี้ครับผม ขอบคุณที่มานั่งสัมภาษณ์กับเราด้วยนะฮะ
ได้ค่ะ
ครับ เออ ขึ้นไปดูข้างบนเป็นไงบ้าง
โอ้ก็ รู้สึกว่าเร็วมาก รู้สึกว่าตอนที่นั่งดูอยู่ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบว่ามันเร็วกว่าที่คิดมากๆ
อืม
เพราะว่าจริงๆตันก็เคยดูตอนที่ต้องมา ตอนที่สิทธิ์ที่มาอัดเสียงลงเสียงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่การพากย์แบบพากย์ทั้งเรื่อง
อ๋อ
แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นการพากย์แบบว่าแค่ช่วงนึงแล้วเอาไปตัดต่อใหม่
อ๋อ
ก็รู้สึกว่าอันนี้มันแบบว่าแบบดูโปรดูแบบค่อนข้างแบบว่าแบบมีแก้ตรงนั้นแก้ตรงนี้ทำเสร็จมีอย่างนี้มีการ แบบคิดก่อนว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าไมค์แบบนี้เสียงแบบนี้ต้องเป็นแบบไหนคือแบบค่อนข้าง
อ๋อ
ดีค่ะ
อืมโอเค ไว้คิงโอเจอร์เมื่อไหร่มาสักรอบไหม
คิงโอเจอร์ช่วง
เอาช่วงที่เราทำ CG อ่ะ
โอ้น่าจะนานนะ <laughs> น่าจะนานมากเพราะว่ากว่าจะได้ทำดีๆก็ครึ่งครึ่งเรื่อง
อ๋อ โอเคจบแค่นี้แล้วครับผม ปิดคลิปครับ